สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ ช่องเมนูแมววันนี้จะมาทำเมนูที่ให้ดูตอนแรกไปเนาะ ที่มีปลา มีชะอมไข่ค่ะ ปลานิลนะคะ นี่ค่ะ เราแกะเนื้อเนาะ เราต้มแล้ว ต้มแล้วก็แกะเนื้อโขลกกับพริกแกงส้มค่ะ เราโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พริกแกงส้ม ส้มมะขามเปียกค่ะ เราจะทำเมนูแกงส้มไข่ชะอมนะคะ ผักรวม พริกแกงโขลกเนื้อปลานิลเนาะ อันน้องก็เดี๋ยวเสร็จพี่หลง พี่หลง พี่เขี้ยวเงิน พี่เหมียว นี่ค่ะ ผักรวมเราก็มีกวางตุ้งนะคะ มีดอกแคที่เราเก็บจากต้นเนาะ ของเราเองที่ปลูกค่ะ แล้วก็มีไข่ชะอมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เพราะเราเตรียมเครื่องไว้แล้ว ทอดไข่หั่นโขลกปลาเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ โอเค ทำกันเลยค่ะ น้ำเดือดพล่านเลย กำลังร้อนๆเลย <laughs> คำแรกค่ะ เราก็ใส่นะคะ เครื่องแกงเราไปเลยค่ะ ใส่พริกแกงที่เราโขลกกับเนื้อปลานิลเนาะ ที่เราต้ม ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ เยอะมาก ปลานิลตัวใหญ่นะคะ ที่ให้ดูตอนแรก ตัวละ 30 บาทนะคะน่ะ ที่เห็นซื้อตลาดนัดนะคะ ที่เขาทำมาแล้ว ตัวละ 30 ได้ตัวใหญ่มาก ซื้อมาเขาใส่ถุงไว้เนาะ มีสามตัว 60 สองตัว 60 แล้วก็เลือกไซส์ใหญ่มา เขาตวงเอาไว้เผื่อต้มยำ ต้มแซ่บกิน นี่ค่ะ แล้วก็ตักน้ำเนาะ คั่วในครกด้วย ล้างครกค่ะ ตามพริกแกง เครื่องแกงเขาก็จะติดครกสาก ก็ใส่ไปเลย เราจะไม่คว่ำครกลงกระทะเนาะ <laughs> เรียบร้อย ค่ะ เราก็น้ำเราเดือดอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะ ข้นดีไหมคะ น้ำปลานิลโขลกพริกแกง เราก็ใส่ผักนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้แล้วเนาะ ใส่ได้เลยค่ะ น้ำเราเดือดอยู่แล้ว นี่เราใส่ผักไปเลย กวางตุ้งกับดอกแคที่เราปลูกเอง กวางตุ้งซื้อตลาดนัด ปลูกแล้วไม่ได้ผลค่ะ ไม่งาม เลยซื้อ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาปรุงกันเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทราย แกงส้มจะออกเปรี้ยวหวานเนาะ เค็มนิดๆ ใส่เลย น้ำปลา เดี๋ยวเราชิมเครื่องแกงเนาะ บางทีเครื่องแกงเขาเค็มอยู่แล้ว แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ กลมกล่อม แล้วก็ซอสปรุงรสนิดนึง ให้หอมๆ เข้มข้น แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ ที่เราแล้ว ส้มมะขามเปียกเนาะ เราแช่น้ำไปแล้วเนาะ ก็ยีๆ แล้วเราจะใส่เข้าไปเลยได้เลยนะ แต่ถ้าใส่ไปเลยมันเช้ามาเรากินอีกมันจะเปรี้ยวนะ อุ่นแล้วมันจะเปรี้ยวขึ้น อันนี้เขาก็ว่าเอาไปใส่โคนต้นบอนสีได้ แต่บางที่เขาก็บอกว่าหน้าหนาวนี่มันจะเป็นกรดหรืออะไรเยอะ มันเปรี้ยว ใส่เนื้อเข้าไปนิดนึง โอเค เรามาชิมกันนะคะ หอมเลยค่ะ หอมมาก ผักเรา ดอกแคเราปลูกเองเนาะ ประมาณ 3 เดือนเนาะ 2 เดือนเราก็ได้กินละ ขอชิมเลยนะคะ ขอน้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรส เครื่องแกงเขาไม่เค็มเนาะเราเติมได้อีกน้ำปลา ไข่ตามด้วยส้มมะขามเปียกอันนี้ไรเมล็ดนะเราก็ใส่ได้เลย ให้เขาเคี่ยวไปเลย น่ากินมากผักเขียว เดี๋ยวถ้าน้ำเรานั่นผักหมดเนาะเรามีมะกออยู่ในตู้เย็น เราก็มะกอมาใส่ได้อีก ค่ะ กลมกล่อมแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเราก็ใส่พระเอกของเราเลยนี่ค่ะ ชะอมไข่ ไข่ชะอมนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แกงส้มไข่ชะอมเราเนาะวันนี้ น่าทานไหมคะเสร็จแล้วสำหรับมื้อนี้ค่ะ แกงส้มชะอมไข่ผักรวมเนาะปลานิลโขก เรียบร้อยค่ะ สำหรับมื้อนี้ เราไม่ต้องเจียวไข่เนาะเพราะเราใช้ไข่ชะอมเลย น่าทานไหมคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวน้องใหม่ด้วยนะคะ ค่ะฝากเมนูแมวช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะคะ พอดีเมื่อกี้เขามีรถโฆษณาวิ่งผ่านเบอร์เบอร์โน้นเบอร์เบอร์นี่ <laughs> ก็เลยต้องตัดออกไปก่อน <laughs> ค่ะน่าทานไหมคะ แกงส้มชะอมไข่ ผักรวมเรานะคะใช้เนื้อปลานิลโขกตัวใหญ่ๆเลยค่ะแค่30 บาทเองตลาดนัดอันนี้ก็ของพี่หลงพี่เหมียวนะคะเรา มีผู้รออยู่ <laughs> ค่ะและแล้ว ผู้ที่ได้กินไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผู้ที่ได้กินไปแล้วนะคะ อิ่มแล้วเจฮะสวัสดีท่านผู้ชมดิ อิ่มแล้วดูพุงดูพุงโอ้ยพุง เฮ้ย ผมชื่อเคียวเงินครับผมอิ่มแล้วผมกินปลานิลทอดแล้วนึ่งแล้วครับ เอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ให้ผมเคียวเงินด้วยนะครับ อิ่มนอนหลับพุงกลางแล้วใช่ไหม ใครวะหมาเขี้ยวเงินงี่เง่าปะเอ้ยหมาเขี้ยวเพชรงี่เง่าปะโอ้ยเรียกชื่อผิด <laughs> เรียกเขี้ยวเงินเขี้ยวเพชร ผมเจอเขี้ยวเพชรนะไปเรียกพี่ชายผม พี่ชายของเขี้ยวเพชรคือเขี้ยวเงินนะคะ น้องที่เราเคยเลี้ยงเขาจากไปแล้ว จากไปหลายเดือนแล้วค่ะคิดถึงเขา อันนี้ก็คือน้องเขี้ยวเพชรของเราค่ะ ไปไหนอะน้อง <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะเงาออนพี่เหรอหัวออนพี่ <laughs> ค่ะ สวัสดีนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมกับข้าวเย็นกันค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยเขาอิ่มแหละ เมื่อกี้เขาจะหลับแหละ <laughs> กวนขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ